สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักกับขนมโบราณของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งจะเป็นขนมอะไรและจะมีขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำขนมดอกบัว หรือที่สุรินทร์เรียกว่านมโชนั่นเองค่ะ นมมาจากภาษาเขมรแปลว่าขนม โชแปลว่าดอกบัว ชาวสุรินทร์เชื่อว่าเป็นขนมมงคลที่ให้โชคลาภ เพราะว่าชื่อเรียกของขนมที่คนสุรินทร์เรียกนั้นคล้ายกับคำว่าโชค ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือโชคดีนั่นเองค่ะ ขนมดอกบัวนะคะจะมีรูปร่างคล้ายใบบัว ทรงกลมบริเวณตรงกลางนูน และบริเวณขอบนะคะจะมีลักษณะหยักคล้ายกับใบบัวเลยค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่จะมาสอนเราทำขนมค่ะ เชิญคุณแม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อนางสุนีพริ้งเพราะ จะมาสอนให้ลูกทำขนมดอกบัว ขนมดอกบัวก็จะมีส่วนผสม
ขนมดอกบัวมีส่วนผสมคือ แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งพัน กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งพัน กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งพันห้าร้อย กรัม น้ำกะทิ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำใบเตย ห้าร้อย มิลลิลิตร และเกลือ ห้า กรัมค่ะ
ขั้นตอนแรกเราเตรียมขูดมะพร้าวเพื่อจะคั้นเอาหัวกะทิ จากนั้นเราเอาใบเตยที่เราเตรียมไว้มาปั่นเพื่อคั้นเอาน้ำใบเตย เทแป้งข้าวเจ้าลง พร้อมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้ว เราก็เทน้ำใบเตยทีละน้อยๆ แล้วนวดแป้งให้เข้ากัน เมื่อนวดแป้งกับน้ำใบเตยเข้ากันสักพัก เราเริ่มเทน้ำตาลทีละน้อยๆ เมื่อนวดจนน้ำตาลละลายแล้ว เราก็ใส่หัวกะทิลงไป และตามด้วยเกลือสักเล็กน้อย เมื่อเรานวดแป้งจนได้ที่แล้วเราก็พักแป้งประมาณ สามสิบ นาที จากนั้นเราก็เอาแป้งลงทอดโดยใช้ไฟปานกลาง เมื่อทอดได้สักพัก ถ้าขนมมีลักษณะนูนตรงกลาง เราก็เอาไม้มาเจาะพร้อมหมุนๆไปด้วยเพื่อให้ตรงกลางนูนขึ้น แล้วอีกอย่างเพื่อให้ขนมข้างในสุกดีค่ะ เมื่อขนมสุกดีแล้วเราก็ตักขึ้นเพื่อสะเด็ดน้ำมันพร้อมรับประทานค่ะ
ประโยชน์ต่อสุขภาพของขนมดอกบัวนะคะ ให้พลังงานสูง น้ำตาลให้สารคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานสูง สี่ กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่ง กรัม เป็นพลังงานให้เราเวลาขาดแคลนได้ กะทิย่อยง่าย ทำให้ร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว โดยร่างกายจะเผาผลาญกะทิให้กลายเป็นพลังงานในตับ เพื่อให้ร่างกายสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างทันที ช่วยลดการสะสมของไขมัน เพราะเมื่อเราบริโภคกะทิเข้าไปแล้วนั้น กะทิจะมีส่วนในการช่วยดึงไขมันตามส่วนต่างๆของร่างกายที่ถูกสะสมเอาไว้ไปแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานได้อีกด้วย จึงสามารถช่วยลดการสะสมของไขมันได้เป็นอย่างดี แก้โรคท้องร่วงได้ ใช้น้ำตาลผสมกับเกลือ สามารถช่วยให้ร่างกายได้รับการฟื้นฟูดีขึ้น
และขนมดอกบัวนะคะ เป็นขนมของคนไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์ จะนิยมใช้ในการเซ่นไหว้งานบุญต่างๆ เช่นงานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่ง โดยเฉพาะประเพณีแซนโดนตา ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
សុរិនស្រកស្រែពីឪពីម៉ែបជួតស្រែនងក្របី เมืองស្រែនគេហៅថាเมืองตำไร ต่างชาติหลั่งไหล មកเที่ยวเมืองស្រែន មានកន្ទ្រឹមបុរាណស្លៀកសំពត់ចងក្របេនប្រភេនីស្រេនយើង។